ในช่วงเวลาที่อัตราเงินเฟ้อทั่วโลกพุ่งสูงขึ้น และการซื้อรถยนต์ไฟฟ้า EV ยังคงเป็นความฝันของคนทั่วไป โตโยต้าได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ โดยรวม ด้วยการเปิดตัวรถยนต์ SUV ไฟฟ้าในราคาเพียงประมาณ 1.3 ล้านรูปี โตโยต้าไม่เพียงสร้างความประหลาดใจให้กับลูกค้าเท่านั้น แต่ยังบังคับให้แบรนด์ใหญ่ๆ อย่าง Tesla ต้องคิดหนักอีกด้วยจนถึงปัจจุบันตลาดรถยนต์ไฟฟ้าถูกครอบงำ โดยบริษัทอย่าง Tesla และ BYD รถยนต์ของพวกเขาอาจมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแต่กลับมีราคาสูงเกิน งบประมาณของผู้บริโภคทั่วไปราคาของรถยนต์ไฟฟ้าเป็นอุปสรรคสำคัญมาหลายปี และนี่คือช่องว่างที่โตโยต้ายังคงสร้างชื่อเสียง เป็นเวลาหลายปีที่โตโยต้าไม่ก้าวกระโดดไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ และยังคงพึ่งพาเทคโนโลยีไฮบริดต่อไป แต่ตอนนี้พวกเขากลับมาอย่างแข็งแกร่ง ไม่เพียงแต่ด้วยการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเปิดตัวรถยนต์ที่ยังคงรักษามาตรฐานคุณภาพ และความน่าเชื่อถือไว้ได้ ไม่ใช่แค่รถยนต์ราคาประหยัดเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้มีไว้สำหรับคนรวยอีกต่อไป การตัดสินใจของโตโยต้าอาจเปลี่ยนทิศทางของตลาดรถยนต์ไฟฟ้า และนำความหวังใหม่มาสู่ผู้คนหลายล้านคน การซื้อรถยนต์ไฟฟ้า EV ในปัจจุบันมักเป็นเรื่องสิ้นเปลือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบริษัทอย่าง Tesla เข้ามาในตลาดแล้ว แต่คุณเคยจินตนาการถึงรถ SUV ไฟฟ้าที่ราคาต่ำกว่า Tesla Model Y ครึ่งหนึ่งหรือไม่ นี่ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปแต่เป็นข้อเสนอใหม่ของโตโยต้าเมื่อโตโยต้าประกาศเปิดตัวรถ SUV ไฟฟ้าราคา 13,000 ดอลลาร์สหรัฐหลายคนสงสัยว่ารถรุ่นนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษอะไรมากมาย ในราคาที่ถูกขนาดนี้หรือจะเป็นแค่รุ่นพื้นฐานเท่านั้น คำตอบคือรถคันนี้จะมอบสิ่งที่มากกว่าราคาโตโยต้าทำให้สิ่งนี้เป็นจริงได้ผ่านความร่วมมืออันชาญฉลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ผลิตรถยนต์จีนอย่าง GAC ด้วยการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีการผลิตที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่าของ GAC โตโยต้าจึงได้สร้างสรรค์รถยนต์ที่ราคาจับต้องได้แต่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพและเทคโนโลยีขั้นสูง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกลยุทธ์ EV ของ TOYOTA แทนที่จะทำงานเพียงลำพัง บริษัทได้ร่วมมือกับพันธมิตรที่เชื่อถือได้เพื่อสร้างสมดุลระหว่างคุณภาพและต้นทุน นอกจากนี้โตโยต้ายังได้ปรับปรุงกระบวนการและลดต้นทุน ด้วยการเพิ่มการใช้วัสดุในท้องถิ่น แม้บริษัทอาจไม่ได้กำไรมากนักจากรถยนต์รุ่นนี้ในช่วงแรกแต่เป้าหมายของพวกเขาชัดเจน คือการทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเข้าถึงผู้คนทุกชนชั้น การปฏิวัติราคาครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพื่อการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ว่า แม้แต่รถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกก็ยังมีความน่าเชื่อถือ และมีความสามารถทางเทคโนโลยี ในตลาดโลกปัจจุบันการลดต้นทุนของรถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องง่าย จำเป็นต้องมีการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างประสิทธิภาพ เทคโนโลยี และห่วงโซ่อุปทานด้วยความเข้าใจในเรื่องนี้โตโยต้าจึงร่วมมือกับ GAC บริษัทจีนที่เชี่ยวชาญด้านการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัด และยั่งยืน ในประเทศ GAC มีโรงงานผลิตที่ทันสมัย ซึ่งควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวดควบคู่ไปกับการลดต้นทุน ด้วยการจัดหาวัตถุดิบภายในประเทศและเครือข่ายซัพพลายเออร์ที่แข็งแกร่ง โตโยต้าจึงสามารถลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมาก ซึ่งทำให้รถยนต์รุ่นนี้มีราคาที่จับต้องได้ โตโยต้าใช้ความเชี่ยวชาญเพื่อรับประกันคุณภาพทางวิศวกรรม และความน่าเชื่อถือของรถยนต์ ขณะที่ GAC รับผิดชอบกระบวนการผลิต ความร่วมมือครั้งนี้เปิดโอกาสให้ทั้งสองบริษัทผสานจุดแข็งของตนเองเพื่อสร้างสรรค์รถยนต์ SUV ไฟฟ้าที่ไม่เพียงแต่ท้าทายบริษัทใหญ่ๆ อย่าง Tesla เท่านั้น แต่ยังมอบทางเลือกใหม่ให้กับลูกค้าที่มีงบประมาณจำกัดอีก ด้วยความร่วมมือนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าเมื่อบริษัทต่างๆผสานจุดแข็งเข้าด้วยกัน พวกเขาไม่เพียงแต่สามารถนำเสนอไอเดียใหม่ๆ เท่านั้นแต่ยังสามารถเปลี่ยนทิศทางของอุตสาหกรรมโดยรวมได้อีกด้วย ตราบใดที่ราคาในตลาดรถยนต์ไฟฟ้ายังคงผันผวน การซื้อรถยนต์ไฟฟ้าก็ยังคงเป็นเพียงความฝันที่ไกลเกินเอื้อมสำหรับใครหลายคน ในสถานการณ์เช่นนี้ Tesla ได้ครองตลาดนี้ด้วยรถยนต์ระดับพรีเมียม แต่ปัจจุบันสิ่งต่างๆ เริ่มเปลี่ยนแปลงไปโตโยต้าได้ท้าทายตลาดนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ Tesla แทบจะเป็นเจ้าเดียว ด้วยรถ SUV ไฟฟ้าราคา 13,000 ดอลลาร์ Tesla ได้เปรียบอย่างมาก ในด้านเทคโนโลยี และการสร้างแบรนด์ในตลาดนี้ รถยนต์ของพวกเขาอย่างโมเดล Y ขึ้นชื่อเรื่องระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ และการออกแบบที่ยอดเยี่ยมแต่ราคาของรถเหล่านี้เริ่มต้นที่ประมาณ 50,000 ดอลลาร์ ซึ่งเกินงบประมาณของลูกค้าหลายราย รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของโตโยต้ากำลังแข่งขัน โดยตรงกับรถรุ่นราคาแพงเหล่านี้ ด้วยราคาที่ต่ำแต่มาพร้อมฟีเจอร์ที่จำเป็นสำหรับคนส่วนใหญ่ ทำให้ Tesla อาจต้องทบทวนกลยุทธ์ใหม่ สิ่งพิเศษคือโตโยต้ามีประสบการณ์ในการผลิตจำนวนมาก ซึ่งจะช่วยให้โตโยต้าครองตลาดได้ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้เกิดความท้าทายใหม่ ต่อความแข็งแกร่งของ Tesla ซึ่งอาจกำหนดทิศทางของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต ความต้องการในตลาดรถยนต์โลกกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกบริษัทที่จะตอบสนองความต้องการนี้ แน่นอนว่า Tesla ได้เพิ่มกำลังการผลิตแล้ว แต่ยังคงเผชิญกับความท้าทาย ในการตอบสนองจำนวนลูกค้าที่เพิ่มขึ้นในทางกลับกัน ด้วยระบบการผลิตที่แข็งแกร่ง และประสบการณ์ทางเทคนิคที่กระจายอยู่ทั่วโลก โตโยต้าจึงมีความเป็นไปได้ในการจัดหารถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดสู่ตลาดในวงกว้าง นี่ไม่ใช่แค่ความท้าทายสำหรับ Tesla เท่านั้น แต่ยังเป็นข้อความสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าโดยรวมอีกด้วย ในตอนนี้บริษัทต่างๆ ไม่สามารถพึ่งพาแต่ราคาหรูหราหรือพรีเมียมได้อีกต่อไปเมื่อลูกค้าต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาไม่แพงและเชื่อถือได้ แบรนด์ที่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้อาจสูญเสียส่วนแบ่งทางการตลาดคำถามสำคัญที่สุด ที่ Tesla กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้คือ Tesla จะสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมการแข่งขันแบบใหม่นี้ได้หรือไม่หรือจะตกเป็นรองรถยนต์ที่ราคาถูกกว่าและดีกว่าอย่างโตโยต้าทีนี้มาพูดถึงรถ SUV ราคา 13,000 ดอลลาร์สหรัฐกันบ้าง ซึ่งเหนือกว่าทั้งรูปลักษณ์ และประสบการณ์การใช้งานที่คาดไว้มาก เมื่อรถยนต์ราคาต่ำขนาดนี้ ผู้คนมักคิดว่าคงไม่มีอะไรพิเศษ ทั้งในด้านคุณสมบัติทางเทคนิค และดีไซน์แล้ว จะแข่งขันกับรถยนต์จากบริษัทอย่าง Tesla หรือบิทในราคาที่ต่ำเช่นนี้ได้อย่างไร แต่ Toyota และ GAC ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความคาดหวังเหล่านี้ผิดอย่างสิ้นเชิงภายในของรถ SUV คันนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรถยนต์ที่ทันสมัย และพรีเมียมมากกว่าจะเป็นรถยนต์ราคาประหยัด แม้ว่ารถยนต์ราคาประหยัดมักจะมีดีไซน์พื้นฐานแต่วัสดุ และการตกแต่งที่ใช้ในรถ SUV ไฟฟ้ารุ่นนี้กลับทำให้รถรุ่นนี้มีความพิเศษ ในยุคปัจจุบัน ความต้องการความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีในรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยเหตุนี้ โตโยต้าจึงได้เพิ่มคุณสมบัติต่างๆ ลงในรถ SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ซึ่งปกติแล้วจะพบได้เฉพาะในรถรุ่นราคาแพงเท่านั้น ห้องโดยสารของรถคันนี้ได้รับการออกแบบร่วมกับความเชี่ยวชาญของ GAC ทำให้รู้สึกกว้างขวางและสะดวกสบาย แผงหน้าปัดมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 14 นิ้ว ช่วยให้ใช้งานและควบคุมได้ง่าย ไม่ว่าจะดูระบบนำทางหรือฟังเพลงอินเทอร์เฟซก็รวดเร็วและใช้งานง่าย นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 8 นิ้วสำหรับผู้ขับขี่ ซึ่งแสดงข้อมูลแบตเตอรี่เส้นทางและข้อมูลสำคัญอื่นๆ อย่างชัดเจน เพื่อไม่ให้รบกวนสมาธิขณะขับขี่ผู้โดยสารที่นั่งเบาะหลังก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยอีกต่อไป ผู้โดยสารด้านหลังยังได้รับความสะดวกสบายด้วยช่องแอร์พอร์ต USB หลายพอร์ตและที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สาย สิ่งที่พิเศษที่สุดในรถ SUV คันนี้คือไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารที่มีให้เลือกถึง 32 สีคุณสมบัตินี้ปกติจะมีเฉพาะในรถยนต์ระดับไฮเอนด์เท่านั้น แต่โตโยต้าก็ได้เพิ่มไฟส่องสว่างนี้เข้าไปในรถรุ่นนี้ ด้วยช่วยให้สามารถปรับแต่งบรรยากาศภายในห้องโดยสารได้อย่างลงตัวและทำให้การขับขี่สะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้รถ SUV รุ่นใหม่ของโตโยต้าคันนี้จึงไม่เพียงแต่มีคุณภาพที่เหนือกว่าราคาแต่ยังพิสูจน์ ให้เห็นถึงความสะดวกสบาย และฟีเจอร์ต่างๆ ที่ไม่จำเป็นต้องมีราคาแพง ในโลกปัจจุบันผู้คนมีความคาดหวังสูงต่อรถยนต์ไฟฟ้า ไม่เพียงแต่ต้องมีราคาจับต้องได้เท่านั้น แต่ยังต้องมีประสิทธิภาพสูงสุดอีกด้วย บ่อยครั้งที่สมรรถนะของรถยนต์ไฟฟ้ามักจะได้ลงเมื่อมีตัวเลือกราคาถูกกว่าแต่รถ SUV ราคา 13,000 ดอลลาร์จากโตโยต้าคันนี้จะเปลี่ยนความคิดนั้นได้ รถคันนี้เหมาะสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานในเมือง หรือออกไปพักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์ รุ่นพื้นฐานใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต 50 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งสามารถเดินทางได้ประมาณ 220 ไมล์ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งเพียงพอต่อการเดินทางในชีวิตประจำวันของคนส่วนใหญ่ โตโยต้าเข้าใจดีว่าผู้ขับขี่แต่ละคนมีความต้องการที่แตกต่างกัน จึงได้นำเสนอแบตเตอรี่เสริมอีก 2 แบบให้เลือกได้แก่แบตเตอรี่ขนาด 60 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งประมาณ 270 ไมล์ขณะที่แบตเตอรี่ขนาด 80 กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางวิ่งมากกว่า 300 ไมล์ซึ่งเทียบเท่ากับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแพงกว่านอกจากนี้ SUV คันนี้ยังมีความพิเศษ ในด้านความเร็วในการชาร์จอีกด้วย ความสามารถในการชาร์จเร็ว 150 กิโลวัตต์ ช่วยให้ชาร์จแบตเตอรี่จาก 30 เป็น 80 ได้ภายในเวลาเพียง 24 นาที ช่วยลดเวลาการรอคอยในการเดินทางไกล และเพิ่มความสะดวกสบายในส่วนของเครื่องยนต์ มอเตอร์ไฟฟ้าของรถยนต์คันนี้ผลิตพลังงานได้ 150 กิโลวัตต์ หรือเทียบเท่ากับแรงม้าประมาณ 211 แรงม้า นั่นหมายความว่า SUV คันนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร ในด้านสมรรถนะในอุตสาหกรรมยานยนต์ปัจจุบัน การออกแบบที่เน้นน้ำหนักเบา และประสิทธิภาพกำลังมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้น เรื่อยๆ รถ SUV รุ่นใหม่ของ TOYOTA รุ่นพื้นฐานมีน้ำหนักเพียง 3,600 ปอนด์ทำให้ควบคุมได้ง่าย และตอบสนองได้รวดเร็ว ไม่ว่าคุณจะขับผ่านถนนแคบๆในเมือง หรือขับบนทางหลวงรถคันนี้ก็มอบประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลและเชื่อถือได้เสมอ พิสูจน์ให้เห็นว่าราคาที่ต่ำไม่ได้หมายความว่าสมรรถนะระยะทางหรือความสะดวกสบายจะลดลงเสมอไปแต่นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้า นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในวิธีการซื้อและขับขี่รถยนต์ของเรารถยนต์โตโยต้ารุ่นนี้ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ แต่เป็นวิสัยทัศน์ใหม่แห่งการเดินทางแห่งอนาคต ด้วยการผสานคุณสมบัติระดับพรีเมียมเข้ากับราคาที่เข้าถึงได้โตโยต้าและ GAC จึงสามารถขจัดอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด ในการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าในราคาที่เหมาะสม การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ราคาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงมุมมองและประสบการณ์ของผู้คนที่มีต่อรถยนต์ไฟฟ้าด้วย ผู้ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าครั้งแรกมักสับสน ระหว่างความกังวล เรื่องระยะทางความสะดวกในการชาร์จ และการบำรุงรักษา เพื่อตอบคำถามเหล่านี้โตโยต้าได้ติดตั้งฟีเจอร์มากมาย ในรถ SUV คันนี้เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ รถยนต์คันนี้ติดตั้งเซ็นเซอร์ขั้นสูง 27 ตัว ซึ่งรวมถึงกล้องความละเอียดสูง 11 ตัว เรดาร์อัลตราโซนิก 12 ตัว และเรดาร์คลื่นความถี่ 3 มิลลิเมตร เทคโนโลยีเหล่านี้ออกแบบมาเพื่อทั้งความปลอดภัย และความสะดวกสบาย ฟีเจอร์ต่างๆ เช่นระบบช่วยจำกัดความเร็วระบบตรวจจับสัญญาณไฟจราจร และการจอดรถระยะไกลช่วยให้การขับขี่ง่าย และปลอดภัยยิ่งขึ้น SUV คันนี้ยังมาพร้อมระบบขับขี่อัตโนมัติบางส่วน เช่นระบบ Autopilot ของ Tesla ในราคาที่ถูกกว่ามาก ในยุคปัจจุบัน ไม่เพียงแต่รูปลักษณ์และแบรนด์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงการใช้งานจริงกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อเลือกซื้อรถยนต์ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนในรถยนต์ SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ Toyota ภายในห้องโดยสารที่กว้างขวาง และสะดวกสบายเหมาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัว รวมไปถึงพอร์ตชาร์จไฟหลายพอร์ตที่ใช้งานได้สะดวกสำหรับอุปกรณ์พกพาและอุปกรณ์อื่นๆ ขณะเดียวกันสำหรับผู้ที่หลงใหลในเทคโนโลยีรถยนต์รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับ NVIDIA Drive AGX หรือ XCHIP ซึ่งเป็นขุมพลังขับเคลื่อนระบบอันล้ำสมัยของรถยนต์ ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีและการใช้งานจริงนี้ Toyota จึงได้สร้างสรรค์รถยนต์ที่ดึงดูดผู้ใช้ทุกประเภทรถ SUV รุ่นนี้ไม่เพียงแต่แข่งขันในด้านราคาเท่านั้น แต่ยังยกระดับประสบการณ์การซื้อรถยนต์ไปอีกขั้น ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าใช้งานง่าย และเป็นที่นิยมมากขึ้นสำหรับผู้คนจำนวนมากขึ้น ทีนี้เรามาพูดถึงผลกระทบระดับโลกของรถยนต์รุ่นนี้กัน แม้ว่ารถ SUV ไฟฟ้ารุ่นนี้จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตลาดจีน โดยเฉพาะในตอนแรกแต่ก็มีศักยภาพที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงไปทั่วโลกด้วยราคาเพียง 13,000 ดอลลาร์สหรัฐก็สามารถนำไปใช้ในพื้นที่ที่รถยนต์ไฟฟ้ายังไม่ได้รับความนิยมมากนักเนื่องจากราคาที่สูง รถยนต์รุ่นนี้ยังเปิดประตูสู่กลุ่มลูกค้าใหม่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในตลาดต่างๆ เช่นยุโรปอเมริกาเหนือและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างไรก็ตามการเปิดตัวทั่วโลกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย กฎระเบียบด้านความปลอดภัย และการปล่อยมลพิษมีความแตกต่างกันอย่างมาก ในแต่ละประเทศยกตัวอย่างเช่น ในสหรัฐอเมริการถยนต์ต้องผ่านการทดสอบการชนที่เข้มงวด ในขณะที่ในยุโรปมีกฎระเบียบที่แตกต่างกันออกไป เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานเหล่านี้จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงในรถยนต์ ซึ่งอาจเพิ่มต้นทุน และอาจส่งผลกระทบต่อราคาที่เอื้อมถึง เครือข่ายการชาร์จที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จของรถยนต์ไฟฟ้าบางประเทศเช่น นอร์เวย์และเนเธอร์แลนด์มีเครือข่ายที่พัฒนาแล้ว ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในประเทศนั้น แต่หลายพื้นที่เช่นบางส่วนของสหรัฐอเมริกาและหลายภูมิภาคของอินเดียยังคงขาดแคลนโครงสร้างพื้นฐานนี้ ซึ่งเป็นความท้าทายสำคัญต่อการนำรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้อย่างแพร่หลายเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในด้านนี้โตโยต้าและ GAC จะต้องร่วมมือกับรัฐบาลและบริษัทเอกชน ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการชาร์จแม้จะมีความท้าทายเหล่านี้แต่โอกาสก็ไม่ใช่น้อยเช่นกัน ชื่อเสียงระดับโลกด้านความน่าเชื่อถือ และคุณภาพของโตโยต้าทำให้โตโยต้ามีข้อได้เปรียบที่ชัดเจน ผู้บริโภคต่างให้ความไว้วางใจในแบรนด์อยู่แล้ว ซึ่งอาจทำให้การซื้อรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ เป็นเรื่องง่ายขึ้นนอกจากนี้ มาตรการจูงใจจากรัฐบาลสำหรับการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคต่างๆ เช่น สหภาพยุโรป และสหรัฐอเมริกา อาจทำให้รถ SUV รุ่นนี้มีราคาที่จับต้องได้และน่าสนใจยิ่งขึ้น หากโตโยต้าสามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ในการขยายธุรกิจไปทั่วโลกได้รถ SUV คันนี้ก็มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนทิศทางของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก Tesla ได้สร้างสถานะอันโดดเด่นให้กับตัวเองในโลกของรถยนต์ไฟฟ้าก่อนหน้านี้ แม้แต่การคิดถึงรถยนต์ไฟฟ้าก็ยังเป็นเรื่องยากแต่ Tesla ได้เปลี่ยนความคิดนี้ไป พวกเขาให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีขั้นสูงสมรรถนะอันยอดเยี่ยม และการสร้างภาพลักษณ์ระดับไฮเอนด์มา โดยตลอดรถยนต์อย่าง Tesla Model Y ซึ่งมีราคาเริ่มต้นที่ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ มักเหมาะสำหรับผู้ที่สามารถจ่ายได้มากกว่านั้นเล็กน้อย แต่บัดนี้โตโยต้าได้สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับตลาด พวกเขาได้เปิดตัวรถ SUV ไฟฟ้าในราคาเพียง 13,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งคนทั่วไปก็เข้าถึงได้ รถยนต์รุ่นใหม่นี้มาพร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยระยะทางวิ่งไกล และห้องโดยสารกว้างขวาง ทั้งหมดนี้ในราคาที่ถูกกว่า Tesla มาก ตอนนี้ Tesla กำลังเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก ควรคงภาพลักษณ์พรีเมียมราคาแพงไว้หรือจะลดราคาลง เพื่อให้ผู้คนเข้าถึงรถยนต์ได้มากขึ้น Tesla มักจะเป็นแบรนด์พรีเมียมที่มีอัตรากำไรสูง ซึ่งลงทุนในด้านการวิจัยและโครงสร้างพื้นฐานมาโดยตลอด แต่ในปัจจุบันที่ผู้คนกำลังพิจารณารถยนต์ที่ราคาถูกกว่า และใช้งานได้จริงมากกว่า Tesla จำเป็นต้องทบทวนกลยุทธ์ใหม่ ในยุคปัจจุบันที่ผู้คนมีงบประมาณจำกัดสำหรับรถยนต์ความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัด และใช้งานได้หลากหลายกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว Tesla ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องภาพลักษณ์หรูหรา และราคาแพงกำลังเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก ElonMusk เคยบอกเป็นในว่า Tesla ก็สามารถผลิตรถยนต์ราคาประหยัดได้เช่นกันแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ หาก Tesla ไม่เปลี่ยนกลยุทธ์ก็อาจสูญเสียส่วนแบ่งทางการตลาดจำนวนมากให้กับคู่แข่งอย่างโตโยต้าและ BYD คำถามตอนนี้คือ Tesla จะสามารถนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดให้กับประชาชนทั่วไปได้หรือไม่ โดยยังคงรักษาเอกลักษณ์ระดับพรีเมียมเอาไว้หรือจะถูกทิ้งห่างในตลาดที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป และการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ Tesla เท่านั้น เมื่อโตโยต้าเปิดตัวรถ SUV ไฟฟ้ามูลค่าเพียง 13,000 ดอลลาร์สหรัฐ ก็สร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์ ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ของจีนอย่าง BYD และ XPeng ถูกบังคับให้พิจารณาข้อเรียกร้องใหม่ๆ ทั้งสองบริษัทนี้มีชื่อเสียงในด้านรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกและคุณภาพดี แต่ราคาที่ต่ำของโตโยต้ากลับกลายเป็นความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับพวกเขา ราคาเริ่มต้นของรถยนต์ XPeng เริ่มต้นที่ประมาณ 25,000 ดอลลาร์สหรัฐ และรถยนต์บิตก็มีราคาประมาณ 20,000 ดอลลาร์สหรัฐ เช่นกันการที่โตโยต้าลดราคาลงอาจทำให้ทั้งสองบริษัทต้องลดราคาลงอีก ซึ่งอาจนำไปสู่สงครามราคาที่รุนแรงในตลาดจีน ยุคของรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ในตลาดโลกปัจจุบัน และผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ ในทุกประเทศกำลังพยายามปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงนี้ ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง General Motors และ Ford ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ขยายตลาดเฉพาะกลุ่มในตลาดรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเผชิญกับแรงกดดันที่จะต้องเร่งเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัด และได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วรถกระบะไฟฟ้ารุ่น F-Series ของ Ford และรถ Hummer ไฟฟ้าของ General Motors ยังคงมุ่งเป้าไปที่กลุ่มรถยนต์ราคาแพง ซึ่งอาจสูญเสียลูกค้าที่ต้องการรถยนต์ราคาประหยัดและใช้งานได้จริง ในทำนองเดียวกันแบรนด์หรูอย่าง BMW และ Mercedes-Benz ก็ไม่อาจมองข้ามการเปลี่ยนแปลงนี้ไปได้แม้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าของพวกเขาจะยังคงอยู่ในกลุ่มรถหรู แต่ผู้คนจำนวนมากขึ้นกลับหันมาสนใจรถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาถูกและใช้งานได้จริง ซึ่งอาจส่งผลให้ส่วนแบ่งการตลาดลดลงการเคลื่อนไหวของโตโยต้าได้เปิดศักราชใหม่ให้กับโลกยานยนต์ สิ่งนี้กระตุ้นให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆมากมาย และพลวัตของตลาดที่เป็นมิตรกับผู้บริโภคตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของจีน ก็เช่นเดียวกันเป็นตัวกำหนดอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าของโลก ในประเทศจีนการสนับสนุนจากรัฐบาลการเติบโตอย่างรวดเร็วของชนชั้นกลาง และความพยายามด้านพลังงานสะอาดได้สร้างสภาพแวดล้อมที่ยอดเยี่ยมสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า การเปิดตัวรถยนต์ SUV ไฟฟ้ามูลค่า 13,000 ดอลลาร์สหรัฐของโตโยต้าในจีน แสดงให้เห็นว่าบริษัทเข้าใจถึงบทบาทสำคัญของตลาดนี้ บริษัทจีนอย่างบิตและเนโอประสบความสำเร็จในการนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกและคุณภาพดีทำให้จีน เป็นตลาดที่แข็งแกร่ง และมีการแข่งขันสูงสำหรับบริษัทต่างชาติ การเข้าสู่ตลาดจีนของโตโยต้าเป็นสัญญาณว่าโตโยต้าพร้อมที่จะแข่งขันกับบริษัทใหญ่ๆในประเทศ ด้วยการสร้างรถยนต์ที่ตอบโจทย์รสนิยม และความต้องการของลูกค้าชาวจีน ผ่านความร่วมมือกับ GAC ในยุคปัจจุบันของตลาดโลก การผสมผสานระหว่างคุณภาพที่ดี และนวัตกรรมในราคาที่ต่ำกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของจีน ได้สอนบทเรียนนี้ให้กับโลกแล้ว ผู้ผลิตในประเทศได้นำวัสดุในท้องถิ่น มาใช้ปรับปรุงห่วงโซ่อุปทานและการออกแบบแบบแยกส่วนเพื่อผลิตรถยนต์ราคาถูกและคุณภาพดี ซึ่งช่วยลดต้นทุนการผลิต โตโยต้าได้รับประโยชน์ทั้งหมดนี้ผ่านการร่วมมือกับ GAC ซึ่งทำให้สามารถนำรถยนต์ราคาถูกแต่คุณภาพดีออกสู่ตลาดได้อีกหนึ่งบทเรียนสำคัญคือความคิดของลูกค้า ผู้ซื้อชาวจีนต้องการความคุ้มค่าคุ้มราคาพวกเขาต้องการรถยนต์ที่มีคุณสมบัติที่ดีความน่าเชื่อถือ และราคาที่เข้าถึงได้รถ SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของโตโยต้าได้รับการออกแบบ โดยคำนึงถึงความต้องการเหล่านี้ โตโยต้ามีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัยพื้นที่ภายในกว้างขวาง และระยะการวิ่งของแบตเตอรี่ที่ไกลทั้งหมดนี้ในราคาที่สามารถแข่งขันได้ ทั้งหมดนี้ประกอบกับความน่าเชื่อถือระดับโลกจะช่วยสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้กับโตโยต้ากลยุทธ์ที่โตโยต้ากำลังนำมาใช้ในประเทศจีน อาจนำไปสู่ความสำเร็จทั่วโลกได้เช่นกัน ในตลาดใหม่ที่กำลังเติบโตความสามารถในการซื้อ และนวัตกรรมใหม่ๆ ร่วมกันสามารถกลายเป็นรูปแบบใหม่ของการเดินทางได้ ทั่วโลกกำลังจับตามองการเคลื่อนไหวของโตโยต้าอย่างใกล้ชิด เพราะอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าบางครั้งในอุตสาหกรรมยานยนต์ การตัดสินใจมัก ให้ผลประโยชน์ ในระยะยาวมากกว่าผลกำไรในทันที ในปัจจุบันที่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว โตโยต้าได้ตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่ทำให้หลายคนต้องคิดหนัก ด้วยการเสนอขายรถยนต์ SUV ไฟฟ้าในราคาถูกจนต้องขาดทุนนักวิเคราะห์ระบุว่า โตโยต้าและพันธมิตรอย่าง GAC กำลังขาดทุนหลายพันดอลลาร์จากยอดขายรถยนต์แต่ละคันต้นทุนการผลิตต่างๆ เช่นแบตเตอรี่ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง และการตกแต่งภายในระดับพรีเมียมสูงกว่าราคารถยนต์หลายเท่า แต่โตโยต้าพร้อมที่จะแบกรับความสูญเสียระยะสั้น เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า และสร้างความแข็งแกร่งในตลาด เป้าหมายหลักของโตโยต้าคือการสร้างฐานที่มั่นในตลาด ด้วยการเปิดตัวรถยนต์ในราคาที่ต่ำเช่นนี้ โตโยต้าต้องการดึงดูดลูกค้าใหม่ สร้างความเชื่อมั่นในแบรนด์และสร้างเอกลักษณ์ของตนเองในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า กลยุทธ์นี้คล้ายคลึงกับกลยุทธ์ของแพลตฟอร์มดิจิทัลขนาดใหญ่อย่าง Amazon ซึ่งขยายขอบเขต การดำเนินงานด้วยการขาดทุนในช่วงแรก แต่ในเกมนี้ก็มีความท้าทายมากมาย เช่นกันการขาดทุน อาจทำให้โตโยต้าไม่สามารถลงทุนเพื่อวิจัยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่ และขยายกำลังการผลิตได้ หากยอดขายไม่เป็นไปตามที่คาดหวังอาจเพิ่มภาระทางการเงินนอกจากนี้โตโยต้ายังอาจได้รับความเสียหายต่อภาพลักษณ์แบรนด์โตโยต้าได้แสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือ และคุณภาพมาเป็นเวลาหลายปี การขายรถยนต์ในราคาที่ต่ำเช่นนี้อาจทำให้เกิดคำถามในหมู่ผู้คนว่าบริษัท จะสามารถรักษามาตรฐานคุณภาพไว้ได้หรือไม่ ซึ่งอาจบั่นทอนความไว้วางใจของลูกค้า ในตลาดโลกปัจจุบันทุกบริษัทจำเป็นต้องติดตามเทรนด์ใหม่ๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อรักษาสถานะของตนเอาไว้ โตโยต้าได้เริ่มพยายามสร้างมาตรฐานใหม่ ผ่านรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัด ซึ่งหากประสบความสำเร็จอาจเปลี่ยนทิศทางของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าโดยรวมได้ การได้ส่วนแบ่งตลาดรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดจะทำให้โตโยต้าก้าวขึ้นเป็นผู้นำระดับโลก และคาดการณ์ว่าบริษัทอื่นๆ จะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นับเป็นก้าวสำคัญของโตโยต้าสำหรับอนาคตแห่งการขับเคลื่อน และอาจเปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ของบริษัทและอนาคตของอุตสาหกรรม โดยรวมขณะนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคแห่งรถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาจับต้องได้และใช้งานได้จริง ก่อนหน้านี้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าถูกจำกัดอยู่แค่รถยนต์ราคาแพงและรถหรู ซึ่งทำให้คนทั่วไปไม่กล้าเข้ามาโตโยต้าได้ทำลายกำแพงนี้ลง และพิสูจน์ให้เห็นว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ สามารถเข้าถึงได้ทุกคน โดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป ผลกระทบจากก้าวใหม่นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่โตโยต้าเท่านั้น เมื่อผู้เล่นรายใหญ่อย่าง Tesla บิตและ XPeng ตอบรับการเปลี่ยนแปลงนี้ตลาดทั้งหมด จะมุ่งสู่การเข้าถึงได้ง่ายขึ้นลูกค้าที่ก่อนหน้านี้ไม่สามารถซื้อรถยนต์ไฟฟ้าได้ ก็สามารถขับรถยนต์ไฟฟ้าคุณภาพสูงที่ตนเองเลือกได้ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ราคาลดลงเท่านั้น แต่ยังทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีสีเขียวได้อีกด้วย รถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดของโตโยต้าจะช่วยให้รถยนต์ไฟฟ้าได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็วทั่วโลก เมื่อมีกฎหมายใหม่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และความสนใจของผู้บริโภคที่เพิ่มมากขึ้น รถยนต์ราคาถูกและดีจะยิ่งเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้มากขึ้น ก้าวต่อไปของโตโยต้าไม่ได้จำกัดอยู่แค่การขายรถยนต์เท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่อนาคต ที่ทุกคนสามารถเดินทางได้อย่างยั่งยืนและสะอาด การเปิดตัวผลิตภัณฑ์เดียวกันในหลายประเทศทั่วโลกไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ว่าจะประสบความสำเร็จมากเพียงใดก็ตาม หลังจากความสำเร็จอย่างล้นหลามในประเทศจีน โตโยต้ากำลังเตรียมนำรถยนต์ SUV ไฟฟ้ามูลค่า 13,000 รูปีไปจำหน่ายทั่วโลก แต่แต่ละประเทศก็มีกฎหมาย และมาตรฐานทางเทคนิคที่แตกต่างกัน ซึ่งทำให้การเดินทางครั้งนี้เป็นเรื่องยากลำบาก การผลิตจะต้องได้รับการปรับเปลี่ยนตามมาตรฐานความปลอดภัย และการปล่อยมลพิษของแต่ละประเทศ ซึ่งอาจส่งผลโดยตรงต่อราคาของรถยนต์รุ่นนี้ และนี่อาจเป็นการท้าทายต่ออัตลักษณ์ของรถยนต์รุ่นนี้ที่เน้นความประหยัดงบประมาณอุปสรรคสำคัญอีกประการหนึ่งคือโครงสร้างพื้นฐานด้านการชาร์จ ในประเทศอย่างจีน ซึ่งเครือข่ายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ากำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วในยุโรป และอเมริกาเหนือยังคงอยู่ระหว่างการพัฒนาในสถานการณ์เช่นนี้ ผู้คนต่างตั้งคำถามในใจว่า หลังจากซื้อรถยนต์แล้ว จะสามารถใช้งานได้ทุกวันหรือไม่เพื่อเติมเต็มช่องว่างนี้ โตโยต้าจำเป็นต้องพัฒนาสถานีชาร์จ ร่วมกับภาครัฐและเอกชน ซึ่งจะทำให้รถยนต์รุ่นนี้สามารถลงจอดและประสบความสำเร็จได้ แต่โตโยต้ามีจุดแข็งอย่างมากจากภาพลักษณ์ระดับโลกที่ได้รับการยอมรับอยู่แล้ว ในหลายประเทศ ผู้คนรู้จักโตโยต้าในฐานะผู้ให้บริการผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและเชื่อถือได้ด้วยเหตุนี้ผู้คน จึงอาจพร้อมที่จะไว้วางใจแม้แต่ในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ แต่เพื่อรักษาความไว้วางใจนี้ไว้สิ่งสำคัญคือโตโยต้าต้องไม่ลดทอน คุณภาพ และความน่าเชื่อถือแม้จะยังคงรักษาราคารถยนต์ให้อยู่ในระดับต่ำ หากโตโยต้าสามารถรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ ได้รถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดคันนี้อาจไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์แต่เป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่สำหรับทั้งโลกที่ทุกคนสามารถเข้าถึงการเดินทางที่สะอาด และราคาไม่แพงได้ในงานเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า และรถยนต์ไฟฟ้าเมื่อเร็วๆนี้ กระแสการพูดคุยส่วนใหญ่ในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า และรถยนต์ไฟฟ้า EV มักเป็นรุ่นพรีเมียม ซึ่งมาพร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยในราคาที่สูง แต่การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในขณะนี้คือความคุ้มค่าคุ้มราคาโตโยต้าไม่ได้แค่เปิดตัวรถยนต์เท่านั้น แต่ยังสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับอุตสาหกรรมรถยนต์ทั้งหมด ด้วยราคารถ SUV ไฟฟ้าที่อยู่ที่ประมาณ 13,000 รูปีในตอนนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ผลิตรถยนต์ทุกรายไม่ว่าจะเป็น General Motors หรือ Ford จะต้องทบทวน กลยุทธ์การกำหนดราคาแบบเดิมเสียใหม่ ไม่ใช่แค่ Tesla เท่านั้นแต่แบรนด์หรูอย่าง BMW และ Mercedes ก็ก้าวเข้าสู่ตลาดนี้เช่น กันและจะต้องรักษาสมดุลระหว่างราคาพรีเมียมกับราคาที่จับต้องได้สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่อย่างริวิอันและลูซิดมอเตอร์คำถามที่เกิดขึ้นคือ พวกเขาจะสามารถสร้างตลาดเฉพาะกลุ่มในตลาดใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งลูกค้าให้ความสำคัญกับการได้รถยนต์คุณภาพดีในราคาประหยัด หรือไม่ประโยชน์สูงสุดของยุคสมัย ที่เปลี่ยนแปลงนี้คือการได้ลูกค้า ตอนนี้พวกเขามีตัวเลือกมากขึ้นฟีเจอร์ที่ดีขึ้น และราคาก็เอื้อมถึงการแข่งขัน จะทวีความรุนแรงขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ซึ่งหมายถึงนวัตกรรมที่รวดเร็วขึ้น และโซลูชันรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับทุกกลุ่มผลิตภัณฑ์ โตโยต้าไม่ได้แค่เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดเท่านั้น แต่ยังส่งสัญญาณใหม่ ไปยังผู้ผลิตรถยนต์ทุกรายอีกด้วย ปัจจุบันความสนใจอยู่ที่เรื่องราคาที่เอื้อมถึง และผู้ที่สละเวลาทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงนี้จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ปัจจุบันการจราจรมลพิษ และราคาน้ำมันที่สูงขึ้น ในเมืองใหญ่ๆทั่วโลกได้ก่อให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า เราต้องการการเดินทางแบบไหน ด้วยเหตุนี้รถยนต์ไฟฟ้าของโตโยต้าที่มีราคาประมาณ 13,000 รูปี จึงถือเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงแนวคิดครั้งใหญ่ นี่เป็นครั้งแรกที่ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ พยายามทำให้คนทั่วไป สามารถเข้าถึงระบบขนส่งที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริง ผลกระทบของยานยนต์รุ่นนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโชว์รูมเท่านั้น แต่ยังบังคับให้รัฐบาลต่างๆ ต้องพิจารณาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านยานยนต์ไฟฟ้าอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาสถานีชาร์จ หรือการส่งเสริมให้ประชาชนซื้อรถยนต์ไฟฟ้าผ่านเงินอุดหนุน เมื่อดำเนินการตามขั้นตอนเหล่านี้ระบบนิเวศการขนส่งทั้งหมด จะเริ่มก้าวไปในทิศทางที่ยั่งยืน ขั้นตอนเหล่านี้ยังเป็นความท้าทายสำหรับผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นๆ อีกด้วยบัดนี้ พวกเขาจะต้องคิดหาวิธีใหม่ๆ เพื่อทำให้รถยนต์ไฟฟ้ามีราคาถูกลงและดีขึ้น และเข้าถึงลูกค้าทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวขนาดเล็ก หรือคนทำงานมืออาชีพ ก็ต้องสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่เหมาะสมให้กับทุกคนสุดท้ายนี้รถยนต์ SUV ไฟฟ้าของโตโยต้าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ธรรมดาธรรมดาแต่เป็นวิสัยทัศน์ แห่งการเดินทางที่ผสานรวมความคุ้มค่า เทคโนโลยีและใส่ใจสิ่งแวดล้อมบางทีการก้าวไปในทิศทางนี้อาจเปลี่ยนแปลงรูปแบบการขนส่งของโลกก็เป็นได้ แต่คุณคิดอย่างไร ก้าวนี้จะนำไปสู่การปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้าจริง ๆ หรือจะเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงสำหรับโตโยต้าโปรดแบ่งปันความคิดเห็นของคุณเป้าหมายของเราคือการเริ่มต้นการพูดคุยอย่างจริงจังเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้